สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแพรอีกแล้ว วันนี้แพรจะพามาชมเป็นรถสวย Toyota Wish นะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยได้ว่าเป็นรถคันเดียวเจ้าของเดียวนะคะ รถไม่เคยติดแก๊ส ตัวนี้เนี่ยเจ้าของเดิมเป็นคุณหมอด้วย รายละเอียดสวยงามนะคะ แล้วก็ดูแลมาอย่างดี รถเข้าศูนย์ตลอดเลย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถกัน
มาดูกันที่ด้านนอกก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยผิวพรรณจะเป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆเลย ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ เครื่องเดิมๆไม่เคยติดแก๊สนะคะ ดูคานได้ อันนี้นี่รถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ยังไม่ทันได้ทำความสะอาดเลย ถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างดูแลมาดีนะคะ สวยๆเลยนะคะ ดูคานไม่มีน็อตขยับเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของ รอบๆตัวรถกัน ภาษีนะคะ ตัวนี้หมด ปี 64 กันไปเลย ฟิล์มพร้อมใช้นะคะ ผิวพรรณ โดยรวมถือว่าสมบูรณ์ ตัวนี้เนี่ยได้แม็กเดิม สำหรับภายในนะคะ นี่ เบาะหนังนะคะ ผิวพรรณดีไม่มีขาดนะคะ มีที่พักแขนทั้งสองอันเลย นี่ ตัวนี้นะคะ กว้าง ดู รายละเอียดนะคะ ไม่มีแตกหักเครื่องเสียงเดิมๆ โอ้โห ดูดิ กริบเลย เก๊ะเกอะทุกอย่างแบบสมบูรณ์นะคะ ดู ที่วางแก้ว ไมล์นะคะ ตัวนี้วิ่งประมาณ 280,000 นะคะ แต่รถเนี่ยได้แบบความเดิมเข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ นี่ดูแผ่นดูรอบๆ ภายใน สวยงามมากนะคะ รถเนี่ยไม่มีตำหนิไม่มีแบบ ริ้วรอยเลย มาต่อกันที่เบาะด้านหลัง ตัวนี้เบาะนั่งนะ สบาย ดู ความกว้างตัวรถ รายละเอียดนะคะ นั่งสบายมาก ที่ด้านหลังก็พับเก็บวางของอะไรได้นะ สมบูรณ์เลย น่าใช้เป็นรถที่ตอบโจทย์นะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเนี่ย แนะนำเลยนะ วิ่งอยู่ 280,000 ดูหน้าปัดนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ พวงมาลัย แอร์แบ็กคู่นะคะ ระบบไฟฟ้าดูเคปล่าเนี่ยไม่มีแบบ แตก ไม่มีถลอก ไม่มีอะไรเลย ช่องแอร์นะคะ ไม่มีแบบว่าแตกหักเลย สวยงามมากจริงๆ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Wish คันนี้ อย่างที่แพรบอกนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยได้ว่าเป็นรถครอบครัวที่ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ จับต้องได้ ตัวนี้เนี่ยได้รถข้อดีเลย เจ้าของเดียวเป็นคุณหมอนะคะ ดูแลมาอย่างดีมาก ดูผิวพรรณรายละเอียดภายในตัวรถนะคะ สะอาดเอี่ยมนะคะ นี่แบบรถเพิ่งเข้าเลยนะคะ ยังไม่ทันได้ทำความสะอาดเลย คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2005 นะคะ ตัวนี้เนี่ยแพรเปิดขายอยู่เพียง 229,000 บาทนะคะ ผิวพรรณรายละเอียดสมบูรณ์ ใครที่กำลังมองหานะคะ รีบเลยนะคะ คันนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ ถ้ายังไงก็ติดต่อสอบถามแพรนะคะ 0819391844 นะคะ ตัวนี้โทรมาจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนเร็วกว่าทิ้งแชทไว้ในนี้นะคะ หรือแอดไลน์ก็ได้ ID ไลน์คือเบอร์โทรเลย เดี๋ยวแพรขึ้นให้อีกทีนึง ถ้ายังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้แพรด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน แล้วก็เดี๋ยวปิดจบกันเนาะ ทีนี้ในส่วนของด้านหลัง มีสปอยเลอร์อะไรครบนะคะ นี่เดี๋ยวให้มองเซ็นเซอร์ มีเซ็นเซอร์หลัง นี่คือความกว้างจากด้านหลังนะคะ โอเค ก็รายละเอียดที่เหลือก็จะเป็นตามที่แพรบอกไปเมื่อสักครู่เลย
สำหรับ Toyota Wish คันนี้นะคะ อย่างที่แพรบอกรายละเอียดไปทั้งหมดนะคะ เป็นรถเจ้าของเดียวปี 2005 นะคะ ตัวนี้แพรเปิดขายอยู่ที่ 229,000 บาทเท่านั้นเอง บอกเลยนะคะว่าใครที่กำลังมองหาอยู่ รับรองว่าคันนี้เนี่ยตอบโจทย์คุ้มค่าแน่นอน ถ้ายังไงก็โทรหาแพรนะคะ 0819391844 วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ